สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับอุ๋มพยากรณ์ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าคุณที่มาเห็นคลิปนี้ คุณมีอะไรที่อยากจะฝากไพ่ไปบอกกับเขาไหม ถ้าเขาคนนั้นหรือเธอคนนั้นมีโอกาสได้มาเห็นคลิปนี้ พร้อมจะมอบทุกสิ่งทุกอย่าง อยากดูแล เป็นห่วง รักเธอมากกว่ารักตัวเองซะอีก สิ่งที่คุณอยากจะบอกเขา คุณอธิษฐานเหลือเกินว่าอยากให้คุณและเขาเป็นคู่กัน แต่จริงๆก็มีเกณฑ์ของความเป็นคู่สูงพอสมควร แต่อาจจะเป็นคู่กรรมจากอดีต ไม่ว่าอดีตชาติหรืออดีตในปัจจุบันที่ผ่านมาเคยทำอะไรไม่ดีกันไว้อะค่ะ นะ พอมาในเวลานี้มันก็เลยเกิดอุปสรรคขึ้น บางครั้งฉันก็อยากจะทำตัวลอยอยู่เหนือปัญหาเหมือนกัน ไม่อยากจะสนใจอะไรแล้ว อยากมีความสุข ไม่มีใครอยากมีความทุกข์หรอก จริงๆฉันก็มีตัวเลือก ฉันมีตัวเลือกมากมาย อาจจะไม่ใช่คนอื่น หรืออาจจะเป็นคนอื่น หรืออาจจะเป็น passion ที่เกี่ยวกับเรื่องงานหรือสิ่งต่างๆ ฉันก็มีดีเหมือนกัน จริงๆ ฉันอยากจะไปโฟกัสเรื่องของการเรียนการศึกษาพัฒนาตัวเองด้วยซ้ำไปนะ แต่ฉันก็ยังอดห่วงเธอไม่ได้ บางครั้งฉันอยากจะเดินหันหลังไปจากเธอเฉยๆ แต่ในที่สุดฉันก็ไปไม่ได้ เพราะฉันยังรักเธออยู่ ไม่รู้อะไรสิ มันเหนี่ยวนำที่ทำให้ฉันไปจากเธอไม่ได้สักที พยายามนิ่ง ทั้งๆที่ใจก็ยังคิดถึง ความรักที่ต้องปิดบัง เปิดเผยไม่ได้ ทั้งๆที่อยากบอกเธอหรือบอกไปเธอก็ไม่เคยสนใจ ฉันพยายามที่จะไม่สนใจ ฉันอยากพัฒนาทุกสิ่งทุกอย่างให้มันดีขึ้น แล้วเธอล่ะ เคยต้องการฉันบ้างไหม เคยมีคำตอบให้ฉันบ้างไหม ฉันรอคำตอบอยู่นะ ถ้าเธอได้ดูคลิปนี้